สวัสดีผู้ปกครองนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับ หน่วยการเรียนรู้นี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องหรมและครนนะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหรมและครนนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวนักเรียนมาชมพร้อม ๆ กันนะครับ มาถึงสไลด์ที่2ลูกสไลด์ที่2นะครับ ให้นักเรียนพิจารณาดูที่ตารางของเรานะครับ มันจะคล้ายๆกับแบบฝึกหัดนะครับใบงานที่เราได้ไปนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาตารางก่อนนะครับ สัก1 นาที อ้าวหมดเวลาหมดเร็วจัง นัก <laughs> เรียนคงจะบอกอย่างนี้นะครับ ก็ดูตามครูไปด้วยแล้วกันนะครับ เป็นการอธิบายไปในตัวนะครับของตัวตารางไปด้วยนะครับ เดี๋ยว จากตรงนี้นะครับที่นักเรียนสังเกตไปเมื่อเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองดูสไลด์ถัดไปนะครับครูจะไฮไลท์เป็นตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวสีแดงให้นักเรียนดูนะครับ ก็จะมีขีดเส้นใต้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราคือตัวนี้ลูก นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับ24และ56นะครับ24และ56อันนี้คือช่องที่1นะลูกช่องที่2คือ28กับ64ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เรามาดูก่อนพิจารณาช่องแรกก่อน24กับ56หรมของมันคือ8ลูกแล้วก็ครนของมันคือ168นะครับกระบวนการวิธีการหาหรมและครนครูสอนไปแล้วใช่ไหมครับกระบวนการที่แม่นยำที่สุดนะหนูจำไว้เลยนะคือการตั้งหารนะครับคือการตั้งหารหารอะไรเอ่ยหารสั้นนะครับเป็นแบบที่ครูได้จัดทำคลิปวิดีโอให้เราดูนะครับหนูกลับไปดูเลยเรื่องของการหารนะครับ การหาหรมก็ดีหรือครนก็ดีนะครับโดยวิธีการตั้งหารนักเรียนเข้าไปดูเลยนะครับ2วิธีนี้เมื่อได้คำตอบออกมาแล้วนะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับหาหรมได้นะครับก็คือได้8ใช่ไหมครับ24กับ56หรมของมันคือ8ครนของมันคือ168นะครับดังที่ครูชี้นะครับเนี่ยให้นักเรียนดูบนหน้าจอเนี่ยนะครับต่อมาคือผลคูณของหรมและครนก็หมายความว่าเอาหรมและครนคูณกันนะครับเอาหรมและครน มาคูณกันแล้วจะได้ตัวนี้นะครับคือครูคำนวณออกมาให้นักเรียนดูแล้วนะครับบนตารางคือครูคำนวณมาให้นักเรียนดูแล้วนะครับย้ำนะครับจะได้ 1,344 ลูกและตัวนี้นะครับหมายความว่าผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้ผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้เอามาจากไหนจำนวนนับคือ24และ56ลูกหมายความว่า24คูณกับ56 24คูณกับ56แล้วได้ 1,344 สรุปแล้วมันเป็นยังไงลูก มันมีความสัมพันธ์กันตรงไหนอะมีความสัมพันธ์กันตรงนี้ลูกเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ค่ามันเป็นไงกันเท่ากันนะหนูยังอย่าเพิ่งเชื่อก่อนที่จะไปดูตัวที่2คือ28และ64นะครับ28และ64ลูกตัวนี้นะครับเหมือนกันนะนี่คือถ้าสมมุติเป็นตัวอย่างก็คงจะเป็นตัวอย่างที่2นะครับมาดูช่องที่2ของเรา28และ64ลูกหรมของมันนะครับโดยใช้กระบวนการหาหรมออกมานะครับโดยวิธีอะไรนะที่ครูบอกว่าแม่นยำที่สุดคือการตั้งหารนะครับการตั้งหารได้เป็นหรมออกมาเป็น4ใช่ไหมครับและครนคืออะไรลูก448นะครับดังตัวอย่างที่แสดงบนหน้าจอนี้นะครับ ครนก็คือ448เสร็จแล้วนะครับ ทำไงต่อเราก็มาดูช่องนี้นะครับผลคูณของหรมและครนเหมือนกันนะครับหรมคูณกับครนแล้วได้ 1,792 นี่คือครูคำนวณมาให้เราแล้วนะครับให้เราดูนะครับ ต่อมานะครับช่องนี้ก็บอกว่าผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้ก็คือ28คูณกับ64แล้วได้ 1,792เนี่ยนะครับเห็นไหมครับนักเรียน ทีนี้นะครับดูนักเรียนดูช่องนี้กับช่องนี้มันจะเป็นยังไงกันเท่ากันนะครับเห็นไหมครับตัวอย่างที่1ก็เท่ากันตัวอย่างที่2ก็เท่ากันถ้าสมมติครูกำหนดเลขขึ้นมาอีกสักตัวแล้วครูให้นักเรียนหาหรมและครน ช่องนี้ก็เป็นไงกันอีกลูก เท่ากันอีกเหมือนเดิมแน่นอนครับนักเรียนทำแบบนี้นะครับดูสไลด์มานะครับครูจึงสรุปได้ว่านะครับนักเรียนจากที่ครูอธิบายไปเบื้องต้นนะครับเราจึงสรุปได้ว่าดังนั้นนะครับเราจึงสรุปความสัมพันธ์ของหรมและครนได้ว่านะครับผลคูณของหรม นี่นะครับผลคูณของหรมและครนเป็นยังไงกันมีค่าเท่ากันกับผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้นะครับมีค่าเท่ากับผลคูณของจำนวนนับที่กำหนดให้นะครับก็คือผลคูณของ หรมและครนตัวนี้ใช่ไหมครับจะมีค่าเท่ากับอะไรลูกผลคูณของ จำนวนนับที่เขากำหนดมาให้นั่นเองนี่คือความสัมพันธ์และเราก็จะสรุปในแพทเทิร์นแบบนี้นะครับในรูปแบบแบบนี้นะครับออกมา ในการอาจจะเขียนบรรยายลงในใบงานนะครับของเรื่องของความสัมพันธ์ของหรมและครนให้กับครูนะครับใบงานนี้นะครับบางคนอาจจะงงนะครับมีนักเรียนหลายคนนะครับตอนนี้ที่ ถามครูมาว่าเอ้ยความสัมพันธ์ของหรมและครนเนี่ยทำยังไงดีอะไรเงี้ยคือเราอธิบายไม่ถูกนะครับซึ่งเราหาออกมาแล้ว มันออกมาเป็นค่าตัวเลขก็จริงแต่เราอาจจะมองในเรื่องความวิเคราะห์ว่าเอ้ยเราจะสรุปไปในแนวทางแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับนี่คือแนวทางหนึ่งที่ครูได้สรุปมาให้นักเรียนแล้วนักเรียนก็จะต้องเดินตามครูนะครับสรุปตามแบบเนี้ยออกไปนะครับ นักเรียนก็คงจะพอจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูได้จัดทำขึ้นในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ครูก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอที่ทำให้นักเรียนนะครับเกิดความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของหรมและครนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่รับฟังครูมาตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอนะครับจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับและก็ขอขอบคุณทางท่านผู้ปกครองนะครับที่ช่วยกำกับดูแลติดตามนักเรียนอยู่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้โดยดีเสมอมานะครับแต่เดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทางท่านผู้ปกครองก็ดีนะครับนักเรียนก็ดีนะครับสวมแมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับล้างมือให้สะอาดนะครับกลับถึงบ้านก็อาบน้ำล้างตัวให้สะอาดขอให้นักเรียนเรียนรู้อยู่ที่บ้านในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับอย่างมีความสุขนะครับก็ ขอจบการนำเสนอนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของหรมและครนไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณมากครับ